สวัสดีครับผมซีช่องซีแอนนี้ทำคลิปเกี่ยวกับมหาศึกคนชนเทพนะครับผมเนื้อหาจากมังงะนั่นเองนะครับผมขอบอกกันแล้วกันว่าคลิปนี้มีการ spoil นะครับผมเนื้อหาจากมังงะมหาศึกคนชนเทพในรอบที่ 6 พระพุทธเจ้าหรือพระศากยมุนีปะทะกับเซโรฟุกุหรือเทพเจ้าเซโร่นั่นเองครับก็ถ้าใครยังไม่อยากดู spoil ปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะโอเคอันนี้จะมา spoil และมาพูดถึงความสามารถและอาวุธหรือเทพศัสตราของฝั่งเทพมนุษย์ในรอบที่ 6 พระพุทธเจ้าหรือพระศากยมุนีหรือมหาศาสดา ของพระพุทธศาสนาที่โคตรเฟี้ยวนั่นเองนะครับผมโอเคพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ฮอตที่สุดในมหาศึกคนชนเทพก็แหละ การที่จะสร้างความสามารถสร้างอาวุธแบบอะไรอย่างนี้มันต้องแบบโหดอยู่แล้วมันต้องแบบ OP อยู่แล้วนะก็นะครับผมขอพูดเกี่ยวกับความสามารถของพระพุทธเจ้าที่ติดตัวมาก่อนเลยพระพุทธเจ้านั้นสัตว์ มีความสามารถที่สามารถตรัสรู้นะครับผมก่อน ที่เขาจะบวชคือในตำนานจริงนะครับในแบบพุทธประวัติจริงๆเขาต้องบวชแล้วก็ต้องแบบ ถึง ญาณจริงถึงจิตวิญญาณบวชของแบบศาสดานะเขาถึงจะกลายเป็นแบบเขาถึงจะแบบท่านจะถึงแบบ ท่านถึงจะมีแบบตรัสรู้ที่แท้จริงนะฮะแต่พระพุทธเจ้านะครับในเวอร์ชั่นมหาสิกเทพนะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อหาในมังงะตอนที่47นั่นเองก็ผมขอสรุปนะผมไม่ได้แบบเอามาหมดนะเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยก็คือท่านเนี่ยในมหาสิกโเทพนะเรื่องราวในมหาสิกโเทพประวัติในมหาสิกโเทพเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้านะครับสามารถตรัสรู้ได้เลยนะครับผมซึ่งการตรัสรู้ของท่านนะครับทำให้ท่านนะครับมีพลังมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงมากเลยคือเป็นดวงตาแล้วดวงตาแล้วเหรอพี่ดวงตาเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวนึงก็คืออดัมนะเป็นคู่ต่อสู้ของคู่ที่2ผมก็ได้ทำประวัติและสรุปผลคู่ที่2ของอดัมคู่ต่อสู้ไปแล้วนะไปดูใน playlist มหาสิกเทพหรือในคลิปได้เลยในช่องได้เลยนะครับโอเค ก็ดวงตาของพระพุทธเจ้านะเป็นดวงตาที่แบบ มองเห็นการไกลเป็นดวงตาแห่งธรรมนะเองนะสามารถมองเห็นอนาคตในระยะสั้นๆได้ครับสามารถมองเห็นอนาคตว่าจะแบบหลบหลีกจะแบบจะเข้าไปโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับทำให้สุรฟุกุนั้น ตีไม่โดนนั่นเองนะครับผมพระพุทธเจ้าหลบได้ easy เลยแบบหลบไป easy เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นก็เร็วแล้วนะครับแต่ว่า ก็มีความสามารถที่จะรู้อนาคตทำให้แบบหลบได้อย่างง่ายๆเลยครับผมแบบตีปุ๊บเนี่ยจับนะครับผมแล้วก็นี่ความสามารถที่โกงของพระพุทธเจ้านะแล้วก็ความสามารถที่2ครับของพระพุทธเจ้าคือแข็งแกร่งอยู่แล้วครับพละกำลังมหาศาลอยู่แล้ว การที่จะหลบการที่จะ ตั้งรับพระพุทธกุได้เนี่ยมันต้องแบบแข็งแกร่งอยู่แล้วนะซึ่งตรงนี้ก็มันอยู่กับเทพทุกตัวอยู่แล้วนะเองนะครับผมแล้วก็อาวุธนะครับหรือเทพศัสตราของพระองค์นะครับนั่นก็คือเป็นอะไรวะมันจะเรียกว่าอะไรครับเป็นคาถาภาวนาเป็นสวดมนต์นั่นเองนะครับผมเป็นกงล้อภาวนากงล้อภาวนานั่นเองนะครับผมเป็น spin prayer นั่นเองนะซึ่งกงล้อภาวนาเนี่ย เป็นกงล้อที่มาจาก กวนอิมนะครับทั้ง6นั่นเองนะครับผมเป็นกวนอิมทั้ง6นั่นเองนะครับผมซึ่ง มันก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของอาวุธนะครับเป็นตามความรู้สึกหรืออารมณ์ของ พระพุทธเจ้านั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าไม่สามารถเลือกในการเปลี่ยนแปลงรูปอาวุธได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นพระพุทธเจ้าอารมณ์โกรธจะเป็นอะไรอารมณ์แบบหลงอารมณ์แบบ เศร้าอะไรอย่างนี้จะเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ในมังงะเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาแล้วนะครับ ผมจะขอบอกเลยว่าเนื้อหาต่อไปเป็นเนื้อหา spoil นะครับผมถ้าใครไม่อยาก ดู spoil หรืออยากไปดูเองนะฮะหรืออยากไปอ่านเองนั่นเองก็สามารถไปคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมซึ่งอาวุธของพระพุทธเจ้านะครับอันละชิ้นแรกนั่นเองนะครับผมเอาขอบอกแล้วกันนะว่ากวนอิมนะครับมีอะไรบ้างนะครับกวนอิมที่มีกวนอิมแรกนะครับก็เป็นกวนอิมที่โปรดนะครับผมมนุษย์นั่นเอง อันที่สองนะครับเป็นกวนอิมที่โปรด สัตว์เดรัจฉานนั่นเอง กวนอิมตนที่3เป็นกวนอิมที่โปรด นรกนั่นเองนะครับนรกภูมิอะไรประมาณนี้เลยกวนอิมที่4นะครับเป็น โปรดพวกเปรตนะครับผมกวนอิมที่5ครับเป็นกวนอิมที่โปรดเทวดานะครับแล้วกวนอิมที่6นั่นเองจะเป็นกวนอิมที่โปรดอสุรกายหรืออสูรร้ายนั่นเองพระพุทธเจ้านั้น เขาได้เปลี่ยนแปลงอาวุธของเขาตามอารมณ์นั่นเองครับผมซึ่งก็ได้เปลี่ยนแปลงไปสองแบบที่เราเห็น ในมังงะตอนที่46นั่นเองครับผมเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผมอาวุธไปถึง2แบบนั่นก็คือแบบแรกก็คือโล่ครับเป็นโล่ที่คล้ายๆโล่ของกันดั้มนั่นเองเป็นโล่ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วโล่นี้สามารถ ป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบครับซิโรฟุกุนั้นตอนนั้นได้ขยาย และขยายขวานไป7แบบแล้วก็เป็น7แฉกใช่ไหมเป็น7อัน7อันแล้วก็ตีฝ่ายพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าก็ได้เปลี่ยนอาวุธตามอารมณ์เปลี่ยนเป็นโล่ซึ่งเป็นภพภูมิกวนอิมภพภูมิโปรดที่โปรดอสุรกายนั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นโล่ที่ป้องกันทุกสิ่งอันนั้นก็โกงใช้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ อีกรอบนึงคือตอนนั้นที่โซโรฟุกุนะครับโจมตีไม่โดนนะพระพุทธเจ้าก็เลยขอจะบุกมั่งนั่นเองก็เลยเปลี่ยน กลภาวนานะครับก็เลยจะเปลี่ยนรูปร่างนะครับเป็น คล้ายๆกับฟันเรือนิพพานนั่นเองเป็นกระบองแห่งนิพพานโอ้โหอย่างเท่นะครับผมซึ่งกระบองนี้ก็ค่อนข้างเท่ใช้ได้เลยนั่นเองนะฮะ นั่นเองนะครับผม ซึ่งกระบองนี้ก็โปรดอะไรวะผมจำไม่ผิดนะน่าจะโปรดพวก มันมีอะไรบ้างกวนอิมมันจะมีอสุรกาย มี สัตว์เดรัจฉานนะครับ อ๋อสัตว์เดรัจฉานมีเทวดามีมนุษย์มีเปรตแล้วก็มีนรกภูมิอันนี้เป็นที่ปวดดัดสัตว์เดรัจฉานนั่นเองนะครับแล้วก็ฟาดโลกุไปทีนึงนะครับหน้าแหกเลยทีเดียวนะฮะก็โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะชิ้นที่3นะครับเป็น ที่โปรดนะครับผม ภพภูมินะครับผมต่อไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับง้าวอ่ะคล้ายๆกับทวนแต่มันก็ไม่ใช่ทวนของลิโป้ไม่ใช่ทวนเนี่ยมันคล้ายๆกับขวานอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมอาจจะจำผิดนะมันจะไปเป็นคนที่โปรดมนุษย์หรือเทวดานี่แหละนะครับสองอันนี้แหละครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น ดาบเป็นคล้ายๆกับกริชสั้นๆดาบสั้นหรือกริชนั่นเองนะอันนี้ก็ โปรดมนุษย์หรือเทวดาไอ้ขวานหรือทวนง้าวอะไรหรือนั่นแหละนะครับผมขอเรียกว่าทวนแล้วกันทวนของ พระองค์กับ กิจของพระองค์เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็น เป็นภพภูมิไหนนะเป็น แต่สองอันเนี้ยมันก็จะมีสองอันนี้อยู่ก็คือเป็นเทวดากับมนุษย์นั่นเองนะครับก็ผมขออภัยจริงกับเนื้อหาที่ถูกต้องนะก็ใครรู้สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมอันนี้ตอนนี้นะครับในมังงะตอนเนี้ย เนื้อหาล่าสุดตอนที่19นี้ก็จะ มี ปรากฏอาวุธนะครับของกวนอิม4ภพภูมินะยังเหลืออีก2ภพภูมิก็คือภพภูมิเปรตแล้วก็ภพภูมินรกภูมินั่นเองนะครับก็ รอกันหน่อยแล้วกันนะครับ อาวุธชิ้น ไปแปลงอาวุธรูปแบบที่5กับรูปแบบที่6ว่าจะเป็นยังไงรูปร่างจะเป็นยังไงซึ่งผมรอจริงๆนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับผมสำหรับ ความสามารถนะครับแล้วก็ เทพศัสตราของพระพุทธเจ้านะครับหรือพระศากยมุนีหรือพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับพระองค์ทรงเท่นั่นเองพระองค์ทรงหล่อเท่นั่นเองนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เลยนะหรือถ้าคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ด้วยนะครับผมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ติเตียนนะครับผมว่ากล่าวกันได้นะคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ